อร่อยซ่าสดชื่น อย่าเขย่าเกือบลืม
ขอขวดดิพี่
พญานาคอร่อย เครื่องดื่มสมุนไพรตราพญานาคอร่อยเต็มที่ใหม่เครื่องดื่มสมุนไพรตราพญานาคพร้อมมีวางจำหน่ายแล้ว
เราเกลียดไวรัส
เรากลัวไวรัส เราจึงต้องทาสี
ด้วยสีทาภายใน Bayer Shield Antivirus หนึ่งเดียวเท่านั้นของ Bayer ที่เลือกใช้นวัตกรรม Gold Ion อนุภาคทองคำขนาดเล็ก เล็กจนสามารถทะลวงเข้าช่วยยับยั้งไวรัส พิสูจน์แล้วโดยสถาบันสุขภาพจากประเทศอังกฤษ ตั้งการ์ดด้วยสี Bayer Shield Antivirus
จัดการไวรัสด้วยโกไอออน
ทำไมต้อง เอ ไอ เอส ห้าจี
เพราะเร็วที่สุดในไทย จะโชว์ให้ดู โหลดหมดเนี่ยก็ยังไหว ไฟล์ใหญ่ระดับ แปด เค ก็สบาย
วิดีโอคอลภาพและเสียงคมชัด เยอะขนาดนี้ก็ไม่มี delay
ตอบสนองเร็วสุดไม่มีสะดุดก็มันได้มากกว่า
ไลฟ์สมจริงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เหมือนไปอยู่ที่นั่นจริงๆ นี่แหละชีวิตแบบ เอ ไอ เอส ห้าจี
เพราะวันนี้คืออนาคตของการเชื่อมต่อที่เร็วที่สุดบนเครือข่าย เอ ไอ เอส ห้าจี อันดับหนึ่ง The future is yours
ยิ่งลุยต่อยิ่งได้ประสบการณ์
ลุยต่อกับพี่ไหมล่ะ
ลุย เข้มถึงใจสู้ เบอร์ดี้มั่นใจสู้ไปด้วยกัน
ครับเดี๋ยวครบหมดแล้วครับพร้อมครับพี่
เวลาแบตหมดมันเครียด
สมัย
แบตหมดกด หนึ่งสามแปดศูนย์
จี เอส พร้อมสวัสดีค่ะ
แบตอึดพร้อมช่วยเปลี่ยนให้ฟรีถึงที่ จี เอส พร้อมกด หนึ่งสามแปดศูนย์
ออเดอร์เยอะอยากโต ทำไม่ทัน
ทำสิคะให้ธุรกิจไปต่อ Car for Cash โปะรับเงินด่วน one day วันเดียว
แถมบัตรกำนัล หนึ่งพัน บาทถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้
เพราะเรื่องท้าทายมีเข้ามาเสมอ เราดื่มนมแอนลีนมอฟแม็กซ์
มากกว่าแคลเซียมสูงมีโปรตีนคอลลาเจนและรวมสารอาหารหลากหลายที่มีประโยชน์
ให้เรารู้สึกดีกับทุกเรื่องท้าทาย
ดื่มนมแอนลีนมอฟแม็กซ์ New Honda Grom แต่งใหญ่ใส่ให้สุด
สวัสดีครับผมทำดี
เอช คอลลาเจนจากอามาโด ชงแล้วใส ไม่ใส่สี ไม่มีน้ำตาล
อามาโด
ใหม่ มาม่าโอเคหมูบะช่อทรงเครื่อง ลองปะโอเค หอม บะช่อ หอม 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 เส้นหนา นุ่ม
ยกซดหมดชามยกซดหมดชามโอเค โอเค มาม่าอร่อย
คอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสแค่ไหน
ใสใสไม่มีสี คอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสใสไม่มีสี ลองสิ
อามาโด
ชุดพร้อม
เวลาแบตหมดมันเครียด
ทำอะไร
แบตหมดกด หนึ่งสามแปดศูนย์
จี เอส พร้อม สวัสดีค่ะ
แบตอึดพร้อมช่วย เปลี่ยนให้ฟรีถึงที่ จี เอส พร้อมกด หนึ่งสามแปดศูนย์
จี เอส แบตเตอรี่แบตพลังอึด H คอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใส ไม่ใส่สี ไม่มีน้ำตาล กระจกกันรอยโฟกัส ทัชที่ใช่ของยายา ใหม่น้ำยาบ้วนปากเสาสมุนไพรข่อยและตรีผลาช่วยลดกลิ่นปาก สดชื่นทุกความท้าทายกับนักฟุตบอลระดับโลก ดื่มสปอนเซอร์